เชียงใหม่ไนท์ซาฟารี ส่งมอบความสุข พาแม่ไปเที่ยวไนท์สุขใจวันแม่ มอบสิทธิพิเศษ แม่เที่ยวฟรี สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำนักงานพัฒนาพิงคนคร องค์การมหาชน โดยสำนักงานเชียงใหม่ไนท์ซาฟารี จัดกิจกรรม พาแม่เที่ยวไนท์สุขใจวันแม่ เพื่อส่งมอบความสุขและมอบเป็นของขวัญพิเศษ เนื่องในวันแม่แห่งชาติ สำหรับแม่และผู้ที่เกิดวันที่ สิบสอง สิงหาคม เที่ยวฟรี เฉพาะในวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้เท่านั้น กิจกรรมนี้จัดขึ้นเพื่อมอบความสุขและมอบเป็นของขวัญพิเศษ ต้อนรับวันแม่แห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และเพื่อสร้างความสัมพันธ์ในครอบครัว ให้ลูกได้มีโอกาสแสดงความกตัญญูต่อแม่ ได้ใช้เวลาร่วมกันในการพาแม่เที่ยวเชียงใหม่ไนท์ซาฟารี ในวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาโดยเข้าชมฟรี ไม่มีค่าใช้จ่าย อีกทั้งยังมอบสิทธิพิเศษให้กับผู้ที่เกิดวันที่ สิบสอง สิงหาคม เข้าชมฟรีตลอดทั้งวัน สร้างความสุขให้กับแม่และลูกในวันแม่แห่งชาติ จรัญชัยวงศ์รายงาน